สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี พระบรมราชินีพระองค์แรกของจักรีวงศ์ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นสตรีขี้หึงเป็นที่สุด ประวัติศาสตร์มีบันทึกไว้ว่าทรงเคยใช้ดุ้นแสมฟาดศีรษะเจ้าคุณแว่น พระสนมเอกในรัชกาลที่หนึ่งจนเลือดอาบมาแล้ว เพราะความขี้หึง สมเด็จพระอมรินทรามีพระนามเดิมว่านาค พระราชสมภพเมื่อวันที่ 9 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2280 ในรัชสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศแห่งกรุงศรีอยุธยา เป็นธิดาของคุณทองณบางช้าง และคุณสั้น ต่อมาได้รับการสถาปนาเป็นสมเด็จพระรูปสิริโสภาคมหานาคนารี เป็นคหบดีเชื้อสายมอญ มีพี่น้องร่วมอุทรเดียวกัน10 คน ทุกคนล้วนได้รับพระราชทานยศเป็นเจ้าคุณทั้งนั้น เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ทรงเป็นพระราชโอรสในรัชกาลที่1คือพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกซึ่งสมรสกับคุณนาคหรือสมเด็จพระอมรินทราผู้มีพื้นเพบ้านเดิมเป็นคนอัมพวาแขวงบางช้างหรือตำบลบางช้างในปัจจุบัน ในสมัยโบราณแขวงบางช้างเป็นชุมชนเล็กๆที่มีความเจริญในด้านการทำสวนปลูกพืชผักผลไม้และในเรื่องของการค้าขายมีหลักฐานเชื่อได้ว่าในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองแขวงบางช้างมีตลาดค้าขายเรียกว่าตลาดบางช้างนายตลาดเป็นหญิงชื่อน้อยมีบรรดาศักดิ์เป็นท้าวแก้วผลึกนายตลาดผู้นี้อยู่ในตระกูลเศรษฐีบางช้างซึ่งต่อมาเป็นราชนิกุลณบางช้างก่อนหน้าที่สมเด็จพระอมรินทราจะก้าวสู่การเป็นพระบรมราชินีพระองค์แรกแห่งจักรีวงศ์นั้นเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2303 ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลายรัชสมัยพระเจ้าเอกทัตโปรดเกล้าให้นายทองด้วงพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกเป็นหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีซึ่งเป็นเมืองจัตวาขึ้นตรงต่อกรุงศรีอยุธยาต่อมาหลวงยกกระบัดได้แต่งงานกับคุณนาคบุตรคหบดีบางช้างและได้ย้ายบ้านไปอยู่หลังวัดจุฬามณีต่อมาเมื่อไฟไหม้บ้านจึงได้ย้ายไปอยู่ที่หลังวัดอัมพวันเจติยารามอีก3 ปี ปีพุทธศักราช 2310 เมื่อพม่ายกทัพเข้าตีกรุงศรีอยุธยาแตกหลวงยกกระบัดตัดสินใจอพยพครอบครัวเข้าไปอยู่ในป่าลึกในระหว่างนี้ท่านแก้วสมเด็จกรมพระศรีสุดารักษ์พี่สาวของหลวงยกกระบัดได้คลอดบุตรหญิงคนหนึ่งตั้งชื่อว่าบุญรอดต่อมาได้เป็นสมเด็จพระศรีสุริเยนทราบรมราชินีในรัชกาลที่2ครั้งเมื่อพระยาวชิรปาการรวบรวมกำลังขับไล่พม่าออกไปหมดแล้วได้สถาปนาขึ้นเป็นพระเจ้าตากสินหลวงยกกระบัดจึงได้อพยพครอบครัวกลับสู่ภูมิลำเนาเดิมในช่วงนี้เองคุณนาคได้คลอดบุตรคนที่4เป็นชายชื่อฉิมซึ่งต่อมาคือพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย หลังจากนั้นหลวงยกกระบัดได้กลับเข้ารับราชการอยู่กับพระเจ้าตากสินได้รับพระราชทานบรรดาศักดิ์เป็นพระราชวรินทร์เจ้ากรมพระตำรวจนอกขวากระทั่งเป็นสมเด็จพระยามหากษัตริย์ศึกและปราบดาภิเษกขึ้นเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกต้นราชวงศ์จักรีเรื่องราวของสมเด็จพระอมรินทราทรงเป็นสตรีที่มีความรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดในโลกนี้จะทดแทนความรักได้การพบรักระหว่างหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีและคุณนาคนั้นประหนึ่งนิยายโรแมนติกเล่ากันว่าคุณนาคเป็นสตรีที่มีรูปโฉมงดงามกระทั่งสมเด็จพระเจ้าเอกทัตแห่งกรุงศรีอยุธยาให้ทหารมหาดเล็กไปนำตัวเพื่อมาเป็นสนมนางในแต่บิดาคุณนาคหวงลูกสาวไม่อยากให้เข้าวังเป็นนางในจึงไปขอร้องให้บิดาของหลวงยกกระบัดเมืองราชบุรีกราบบังคมทูลว่าได้มั่นหมายกับลูกชายไว้แล้ว ขณะที่อีกกระแสเล่าว่าทั้งหลวงยกกระบัดและคุณนาคพบรักกันตามครรลองของหนุ่มสาวทั่วไปกล่าวคือคุณนาคแม้จะเกิดในตระกูลคหบดีแต่ก็ต้องทำงานหลักตามอาชีพไม่ว่าลอกท้องร่องวิดน้ำพรวนดินดายหญ้าขึ้นต้นหมากรากไม้เก็บผลหรือแจวเรือพายเรือการเป็นหญิงขยันขันแข็งทำงานนี่เองวันหนึ่งคุณนาคกำลังปีนขึ้นเก็บผลไม้บนต้นไม้ในสวนริมคลองเกิดอุบัติเหตุพลัดตกลงมาบาดเจ็บจุกเสียดอยู่โคนต้นไม้ก็ให้บังเอิญหลวงยกกระบาดหนุ่มมีอันต้องนั่งเรือผ่านมาพบเหตุการณ์เข้าพอดีจึงได้เข้าช่วยเหลือเป็นต้นเหตุของความสัมพันธ์ที่สานต่อมาเป็นความรักและได้แต่งงานในที่สุดหลังแต่งงานศึกสงครามในบ้านเมืองยังไม่สงบฝ่ายชายต้องออกไปปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษามาตุภูมิส่วนฝ่ายหญิงก็ยังคงทำงานบ้านงานสวนดังเดิมกระทั่งปลายกรุงศรีอยุธยาสภาพบ้านเมืองแตกสลายยับเยินเปลี่ยนวิถีชีวิตจิตใจของผู้คนโดยสิ้นเชิงหลวงยกกระบัดตัดสินใจอพยพครอบครัวเดินทางเข้ากรุงธนบุรีเพื่อสมทบกับพระยาตากกู้บ้านฟื้นเมืองการเดินทางจากสมุทรสงครามมายังกรุงธนบุรีสมัยนั้นโดยทางเรือตามคลอง32 คตเพื่อมาออกแม่น้ำเจ้าพระยาระหว่างทางมีเหตุการณ์พิสูจน์ให้เห็นถึงความสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของสองสามีภรรยาและอุปนิสัยสุขุมเยือกเย็นของหลวงยกกระบาดซึ่งหม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมชได้เล่าไว้ในหนังสือโครงกระดูกในตู้ว่าระหว่างเดินทางเจ้าคุณชูโตซึ่งเป็นพี่ชายของคุณนาคร่วมเดินทางไปเพื่อกอบกู้บ้านเมืองด้วยกันนั้นกำลังเคร่งเครียดกับสถานการณ์บ้านเมืองมีใจอันร้อนรนเมื่อมองเห็นสองสามีภรรยานั่งพูดจาเล่นหัวหัวเราะหัวใคร่กันอยู่กลางลำเรือก็เกิดโมโหเดือดกล่าวหาน้องสาวน้องเขยว่าไม่รู้จักกาลเทศะบ้านเมืองเป็นกะลียุคบ้านแตกสาแหลกขาดถึงป่านนี้แล้วยังมานั่งหยอกล้อกันอยู่ได้คนเช่นนี้ไฉนจะไปกู้บ้านกู้เมืองได้สำเร็จมิใยที่สองสามีภรรยาจะชี้แจงให้ฟังว่าระยะทางที่จะไปยังอยู่อีกไกล การศึกสงครามข้างหน้ายังมีอยู่อีกมากเมื่อยังไม่ได้เผชิญหน้าก็ควรทำจิตใจและร่างกายให้สบายจะได้มีกำลังไว้ต่อสู้กับข้าศึกเจ้าคุณชูโตเอาแต่เกลี้ยกล่อมไม่ยอมฟังเหตุผลขอแยกตัวไปตามลำพังด้วยคำทิ้งท้ายว่าเมื่อรักสุขรักสบายก็จงไปด้วยกันแต่สองผัวเมียเถิดเราจะแยกทางไปแต่ตัวจะไปแก้แค้นทดแทนไอ้พม่าข้าศึกให้ได้ว่าแล้วก็กระโดดขึ้นฝั่งและหายสาบสูญไปแต่บัดนั้นส่วนหลวงยกกระบัดได้ใช้ความสุขุมเยือกเย็นรับราชการเป็นทหารกล้าในกองทัพสมเด็จพระเจ้าตากสินจนเป็นที่ประจักษ์และเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ราชการได้ตำแหน่งสูงสุดคือสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกสำหรับคุณนาคนั้นตลอดชีวิตในช่วงต่อมายังคงตั้งอยู่ในความไม่ประมาทแม้ภัยสงครามจะผ่านไปและความเป็นอยู่ของคุณนาคเปลี่ยนแปลงไปไม่ว่าจะเป็นท่านผู้หญิงของสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกหรือเป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเล่ากันว่าตลอดพระชนชีพของท่านจะต้องเตรียมเสบียงอาหารซึ่งประกอบด้วยอาหารแห้งนานาชนิดใส่ไว้ในกระจาด2 ใบพร้อมสาแหรกและไม้คานวางไว้ข้างๆตัวเพื่อสะดวกต่อการหยิบฉวยและพระกยาหารที่ประกอบขึ้นแม้ในช่วงที่ดำรงตำแหน่งพระราชินีแล้วยังคงเป็นพวกอาหารที่สามารถเก็บไว้รับประทานได้นานๆไม่ว่าจะเป็นผักดองหรือของเค็มต่างๆมีเสียงร่ำลือกันว่าอุปนิสัยอย่างหนึ่งของคุณนาคคือขี้หึงเป็นที่สุดจนมีคำเปรียบเทียบติดปากมเหสีขี้หึงเหมือนหนึ่งเสือความขี้หึงของสมเด็จพระอมรินทราเท่าที่ปรากฏเป็นเรื่องราวคือครั้งที่ท่านหึงคุณนวลน้องสาวของท่านซึ่งกำลังเป็นสาวเกรงว่าจะเป็นที่ต้องตาของท่านเจ้าคุณสามีจึงหาโอกาสสนับสนุนให้คุณนวลสมรสกับนายบุญนาคต้นสกุลบุญนาคซึ่งกำลังเป็นพ่อม่ายตำแหน่งนายหน้าหอของเจ้าคุณสามีมีผลให้สกุลบุญนาคเกี่ยวพันกับราชวงศ์จักรีสืบมาอย่างไรก็ตามสมเด็จพระอมรินทราไม่อาจทรงยึดอดีตให้คงอยู่สิ่งที่กาลเวลานำมาและเป็นเหตุให้ชีวิตในครอบครัวต้องเปลี่ยนแปลงก็คือสาวชาวเวียงจันทร์ชื่อคุณแว่นซึ่งสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกพากลับมาด้วยเมื่อครั้งยกทัพไปตีเวียงจันทร์เล่ากันว่าท่านผู้หญิงนาคทำใจรับการมีสตรีอื่นมาร่วมสามีด้วยไม่ได้ลูกแก่โทสะถึงขั้นใช้ดุ้นแสมฟาดหัวสตรีที่เป็นส่วนเกินเหตุการณ์ครั้งนั้นร้ายแรงขณะที่ท่านเจ้าพระยาใช้ดาบเงื้อง้าจะฟันคุณนาคทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองขาดสะบั้นลงเพราะนับแต่นั้นมาทั้งสองก็แยกกันอยู่และมิกลับมาคืนดีกันอีกเลยแม้เมื่อสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึกปราบดาภิเษกเถลิงถวัลย์ราชสมบัติเป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกก็ไม่ทรงยกย่องสถาปนาพระอิสริยยศแก่คุณหญิงนาคแต่อย่างใดคุณหญิงนาคก็คงเป็นคุณหญิงนาคตามเดิมมีชีวิตปกติสุขแบบคนสามัญชนทั่วไป มีบ้างที่จะเข้าไปยังพระบรมมหาราชวังเพื่อเยี่ยมพระราชธิดาทั้งสองพระองค์ของท่านเป็นครั้งคราวแต่ก็กลับก่อนประตูวังจะปิดในตอนพลบค่ำทุกครั้งไปเมื่อพ่อฉิมพระราชโอรสองค์ใหญ่ขึ้นครองราชย์เป็นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วทรงสถาปนาคุณหญิงนาคขึ้นเป็นสมเด็จพระอมรินทรามาตย์พระบรมราชชนนีคนทั่วไปจึงเปลี่ยนสรรพนามจากคุณหญิงมาเป็นสมเด็จพระพันปีแทนตั้งแต่นั้นมาและต่อมาในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 ทรงเฉลิมพระนามาภิไธยใหม่เป็นสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินี สมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเสด็จสวรรคตเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 25 พฤษภาคม ปีพุทธศักราช 2369 ในแผ่นดินพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวสิริพระชนมายุได้ 89 พรรษา พระบรมศพประดิษฐานณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานพระโกศทองใหญ่ทรงพระบรมศพและโปรดให้สร้างพระเมรุมาตรขนาดใหญ่ขึ้นถวายพระเพลิงพระบรมศพณพระเมรุท้องสนามหลวงแล้วนำพระบรมอัฐิไปประดิษฐานหน้าหอพระธาตุมณเฑียรในพระบรมมหาราชวังสมเด็จพระอมรินทราบรมราชินีเป็นพระราชินีเพียงพระองค์เดียวที่ไม่ได้มาประทับที่พระราชวังหลวงเพราะความหึงหวงที่มีต่อพระสวามีของพระองค์